ข่าวทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ เหล่าบรรดาพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวพร้อมๆกันแบบนี้ท่ามกลางความสงสัยของ FC แฟนคลับเลยนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้ครับทุกคนเราไปติดตาม feedback มีศิลปินหลายท่านเลยครับทุกคนที่ออกมาโพสต์นะครับ น้องออมแอมเพชรบ้านแพงหรือว่าอีแหววของเราครับออกมาโพสต์คนแรกเลย เขียนข้อความเนี่ยบอกว่าพูดทุกอย่างยกเว้นพูดความจริง โทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง คนเงียบเท่ากับคนผิด โลกช่างไม่ยุติธรรมนะครับ หลังจากที่นางเอกออมแอมโพสต์เนี่ยโอ้โห FC แฟนคลับก็นะครับงงแล้วก็สงสัยว่านางเอกออมแอมเนี่ยหมายถึงใครนั่นเองครับ และแน่นอนว่าคอมเมนต์นี้หลายคนเข้าไปกดถูกใจเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือคอมเมนต์ของนางเอกสุสายใยเพชรบ้านแพงครับพี่สุสายใยเนี่ยได้ไปคอมเมนต์โพสต์ของออมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ยบอกว่าคนที่พูดคือคนผิดผิดที่ไม่ออกมาพูดความจริงนะครับ ก็มีการปลอบใจกันไปครับทุกคนระหว่างนางเอกออมแอมแล้วก็พี่สุสายใยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับในเวลาต่อมาครับทุกคนก็มีพระเอกเหมือนกันครับ ทุกคนก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว นั่นก็คือพระเอกวัดศิวดลนะครับ ได้เขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าสูเขารู้กันหมดนั่นแหละ หลอกคนอื่นหลอกได้ แต่หลอกตัวเองเนี่ยหลอกไม่ได้หรอกนะ ถ้าความจริงเปิดเผยจะทำงานลำบากเด้อูฟนะครับทุกคนนี่คือข้อความที่พระเอกวัดศิวดลครับได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ หลังจากนั้นก็โอ้โหสมาชิกในวงก็มีการกดไลค์กดแชร์กันออกไปอย่างถล่มทลายนะครับ บอกว่าสูเขารู้หมดนั่นแหละ หลอกคนอื่นเนี่ยหลอกได้ แต่หลอกตัวเองเนี่ยหลอกไม่ได้นะ ถ้าความจริงเปิดเผยทำงานลำบากเด้ทุกคนหากไปแกะคำพูดของทั้งคู่เนาะนางเอกออมแอมกับพระเอกวัดศิวดลเนี่ยก็เหมือนกับพุ่งประเด็นไปที่คนคนเดียวกันหรือเปล่านะเพราะว่าโพสต์แบบทำนองคล้ายๆกันนะครับ อย่างออมแอมเองเนี่ยก็บอกว่าพูดไม่หมดนะครับ ยกเว้นพูดความจริงเนี่ยพูดเหมือนกับพูดเอาดีเข้าตัวเองประมาณอย่างนี้ ในส่วนของพระเอกวัดศิวดลก็ประมาณว่าเขารู้หมดแล้วแหละ หลอกคนอื่นได้นะครับ แต่หลอกตัวเองเนี่ยหลอกไม่ได้หรอกประมาณนั้นครับทุกคนอ่ะและอีกหนึ่งข้อความที่ต้องบอกว่าเป็นข้อความที่แรงเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือน้องกดรังสิมันบุรพาเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะน้องกดเนี่ยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าคุณควรหยุดเสแสร้งได้แล้วโอ้โหนะคุณควรหยุดเสแสร้งได้แล้ว เวลาคุณพูดออกไปเนี่ยเหมือนคุณพูดให้ตัวเองดูดีประมาณนี้นะครับหยุดถ้ายังอยากทำงานในสายงานนี้ แล้วเปลี่ยนนิสัยได้แล้วครับ นั่นเองครับทุกคนปรากฏว่าหลายคนก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปแบบรัวๆนั่นเองครับทุกคนก็มีประมาณ4คนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหว นะครับ มีประมาณ 4 คนเนาะที่ออกมาเคลื่อนไหวนั่นก็คือนางเอกอ๋อมแอมครับพระเอกวัดศิวดลครับแล้วก็รวมถึงนางเอกสุสายใยนะครับแล้วก็น้องกดรังสิมันครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็เห็นว่าสมาชิกในวงสาวน้อยทุกๆคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆประมาณว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั่นเองครับทุกคนก็ไม่รู้เนาะว่าเขาโพสต์หรือว่าเคลื่อนไหวถึงอะไรทุกคนก็ลองไปนะลองไปอ่านคอมเมนต์ดูก็ต้องบอกว่าหลายคนก็คือเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากประมาณว่าออกมาพูดบ้างก็ดีนะคะนะครับจะได้รู้ความจริง นะครับทุกคนคือ FC แฟนคลับก็บางคนก็เหมือนกับเดาออกประมาณนี้ว่าเขาหมายถึงใครเนาะทุกคนก็คอมเมนต์กันให้อยู่ในขอบเขตกันแล้วกันนะครับต้องบอกว่านานๆทีนะครับจะเห็นนางเอกออมแอมพระเอกวัดศิวดลเนี่ยออกมาโพสต์อะไรทำนองนี้นะครับทุกคนซึ่ง ปกติแล้วก็ไม่ค่อยเห็นโพสต์นะครับทุกคนก็มีวันนี้ก็น่าจะมีประเด็นอะไรแหละนะทุกคนก็ลองเดากันดูเนาะก็เป็นกำลังใจให้ครับอย่างที่บอกว่าอย่างก็คือไม่มองว่าความจริงแล้วก็วันเวลาทั้งหมดนะจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่า นะใครถูกใครผิดอะไรยังไงแหละเราเห็นว่าวันนี้เรามีทั้งพิสุนะครับนางเอกออมแอมเนี่ยออกมาโพสต์ประมาณว่าเหมือนมีบุคคลคนนึงแหละประมาณว่าออกมาพูดเนาะน่าจะเป็นการที่แบบว่าให้คุณสุนางเอกออมแอมเองนะครับหรือว่าพระเอกวัดศิวดลเองน้องโกรธเองเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับทุกคนถึงออกมาพูดทำนองนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับโอ้โหแต่ละคนแต่ละโพสต์นี่ก็คือแบบว่าแรงกันไปเลยนะครับอย่างที่บอกว่าในแต่ละองค์กรเนาะไม่ใช่แค่องค์กรหมอลำหรอกก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างแหละเป็นธรรมดาครับทุกคนทั้งพนักงานบริษัทเองพนักงานที่เป็นแบบ ข้าราชการอะไรต่างๆครับทุกคนที่เหมือนกับเนาะก็มีเพื่อนร่วมงานอ่ะเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับทุกคนต้องกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันน่ะถึงจะไปด้วยกันได้เนาะทุกคนสำหรับวงการหมอลำเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหมายถึงใครนะต้องบอกว่าโอ้โห แต่ละคนนี่คือโพสต์แบบนะแรงทั้งคู่กันเลยทีเดียวนะครับ นะตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นประเด็นอยู่ที่หลายคนเนี่ยส่งตรงมาถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือเยอะมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับทุกคนอ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนาะจะเอาการโพสต์ของเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกเนี่ยมาให้ทุกคนได้อ่านกันแล้วกันเนาะวันนี้ก็มีของน้องกรด นะครับมีของนางเอกออมแอมนะครับแล้วก็รวมถึงมีของพระเอกวัดศิวดลแล้วก็พี่สุสายใยครับที่ได้เข้ามาแบบว่าแสดงความคิดเห็นกันประมาณ4คนเนาะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหล่าบรรดาแดนเซอร์น้องๆแดนเซอร์ทีมงานต่างๆแหละที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลายเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนกันแล้วกันนะครับเนาะขอให้เรื่องราวต่างๆผ่านไปได้โดยเร็วด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับกลุ่มปิดนะครับในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ครับทุกคนได้ชมโอ้โหทั้งสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 มารวมตัวกันนะครับทุกคนก็รีบเข้าไปดูเลยตอนนี้เห็นบอกว่าจัดโชว์ยิ่งใหญ่อลังการมากๆและก็มีศิลปินรับเชิญเนี่ยเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นน้องคอปเตอร์นะครับน้องอะอายเสียงวิหกบอสนกบอสนูขนมาทั้งอลังการโชว์แล้วก็หมอลำเสียงวิหกเลยครับทุกคนเนาะก็เป็น หมอลำน้องใหม่ด้วยเนาะซึ่งแบบเป็นเครือข่ายอีกหนึ่งเครือข่ายของหมอลำเสียงวิหกนั่นคือหมอลำอลังการโชว์นั่นเองครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน แล้วก็ขอให้คนที่เข้าไปดูกลุ่มปิดเนี่ยได้อรรถรสทุกคนเนาะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเรานานๆทีเราจะได้ดูกลุ่มปิดนะครับอย่างที่บอกว่ารอบที่แล้วก็ได้ไปดูคายอ้อกันใช่ไหมครับรอบนี้ก็ไปชมไลฟ์สดกลุ่มปิดสตรีมมิ่งกันครับทุกคนระหว่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็อลังการโชว์รวมถึงหมอลำเสียงวิหกด้วยนะครับปังมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ